สวัสดีครับ วันนี้โรงงาน M Audio นะครับผมเอาตู้ลำโพงซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตู้ไลน์อาเล่นะครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับเป็นไม้อัด ยี่สิบมิลตะแกรงปั๊มชุดแขวนโรงงานสักหลาดคุกปืน มือจับเหล็กนะครับ ตัวนี้พร้อม Speakon ด้านหลังนะครับ ตัวนี้สามารถปรับระดับได้หลายองศานะครับว่าสิบกลมตั้งแงนเงยนะครับแล้วแต่เดี๋ยวไปใช้งานกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเพจ Speakon M Audio เองนะครับ ส่วนสีระเบิดนะครับเป็นสีระเบิดแบบหนาเลยนะครับ Epoxy นะครับผมย่างดีนะครับเนื้องานครับ อ่ะ รายละเอียดนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นปากลายอาเล่นะครับ เป็นปากแหลมลายอาเล่สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีตะแกรงเหล็ก แล้วก็ติดฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีโลโก้นะ M Audio อย่างดี เซตนี้นะครับผมตู้เปล่านะครับ ราคาใบละ สามพันห้าร้อย บาท ส่วนท่านไหนที่ต้องการอยากให้เป็นตู้ แบบพร้อมใช้อย่างนี้ก็โทรมาสอบถามก็ได้ที่นะครับผมเบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าศูนย์ สามหกเจ็ดสี่ศูนย์เก้าศูนย์ครับผม ตามนั้นเลยครับ
หรือช่องทางติดต่อนะครับ Facebook นะครับง่ายๆเลยก็พิมพ์เข้าไปว่า M Audio นะครับก็ขึ้นมาก็ทักมาได้เลย
นี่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 ภายในตู้เออนี่ภายในตู้
นะครับ นี่ภายในตู้ ก็จะมีการบุผ้าห่มนะครับ บุผ้าห่ม แบบนี้เลยนะครับ อ่าส่วนตัวนี้คือคือด้านหน้า นะครับ มีสลักลูกปืนเรียบร้อยนะครับ
ปากให้เหรอ
ปากไฮปากไฮปากไฮ เดี๋ยวเราชมปากไฮแป๊บหนึ่งนะครับ เอามันหนีเดี๋ยวก่อนปากไฮมาหน่อย
โอเค ปากไฮมาแล้วครับผม
นี่นะครับก็คือสามารถใส่ พวก driver ได้ทุกรุ่นเลยนะครับตัวนี้ อันนี้สำหรับท่านที่ซื้อตู้เปล่าไปนะครับ นี่ก็จะโล่งปากประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ สามพันห้าร้อยนี่ได้ปากด้วยไหมครับ
ครับครับครับ
อ๋อสามพันห้าร้อยนี่คือรวมปากแหลมลายเล่ไปแล้วนะครับตัวนี้คือราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนสนใจติดต่อก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ